นะคะ ก็เมื่อวานมีvisit นะคะตัว KSL นะคะหลังประกาศงบนะคะ โดยในปี 56 เนี่ยก็มีปรับประมาณการขึ้นเล็กน้อยนะคะ โดยปกติอย่างที่เราตอนเคยบอกไว้นะคะ ตอนงบออกเนี่ยว่า quarter 4เนี่ยปกติเนี่ยผลประกอบการเนี่ยก็จะอ่อนตัวลงจาก quarter quarter อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากก็มี 3 2 3 ปัจจัยนะคะที่กระทบนะคะ ก็คือโรงไฟฟ้าเองเนี่ยก็มีปิดซ่อมบำรุงเดือนหนึ่งนะคะ ปริมาณส่งออกน้ำตาลของไทยเนี่ยก็จะลดลงนะคะ ช่วงปลายหีบนะคะ แล้วก็ลาวกัมพูชาเนี่ยก็กลับมาขาดทุนนะคะ เนื่องจาก quarter 4เนี่ยก็จะไม่มีการขายนะคะ โดยใน 3Q ที่อยู่เนี่ยก็มีกำไรนะคะ quarter 3นะคะ ก็มีกำไรอยู่ 70 ล้านนะคะ ที่ลาวและกัมพูชานะคะแค่ส่วนเอทานอลเนี่ยคาดว่าน่าจะยังเป็นธุรกิจเดียวที่มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะคะ volume ก็ใกล้ๆกับ quarter 3นะคะ แต่ว่าราคาขายเนี่ยดีขึ้นนะคะ โดย ปี 56 เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ยอดขายเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วลดลง 10%นะคะ ส่วนใหญ่เป็นผลจากเรื่องราคาขายเฉลี่ยในปี 56 ที่ลดลงนะคะ อยู่ที่ 19,743 นะคะกำไรสุทธิเนี่ยคาดว่าลดลง 23%อยู่ที่ 1,808 ล้านบาทนะคะ สำหรับปี 57 เนี่ยต้องบอกว่าไฟฟ้ากับเอทานอลก็ยังเป็นตัวที่ดีต่อธุรกิจของ KSL นะคะ โดยน้ำตาลเนี่ยคาดว่าตัวปริมาณอีกเข้าหีบอ้อยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 17%นะคะของตัว KSL เนี่ยจะอยู่ที่ 9 ล้านตันนะคะ จากกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นในโรงงานที่เลย แล้วก็มีจังหวัดขอนแก่นนะคะ อีกทั้งในส่วนของยิวน้ำตาลในปี 57 เนี่ยคาดว่าจะดีขึ้นนะคะ เนื่องจากปีนี้นะคะ ตัวยิวน้ำตาลเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะ คือปีนี้ที่มองว่ายิวน่าจะดีขึ้นปีหน้านะคะ มองเพราะว่าอากาศที่หนาวในปีนี้นะคะ ส่วนแนวโน้มราคาเนี่ยคาดว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลง 20% year on year นะคะ เอทานอลเนี่ยคาดว่า ปริมาณขายนี่คงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เนื่องจากทางบริษัทเองเนี่ยไม่สามารถขยายกำลังการผลิตได้เพิ่มแล้วนะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยก็ run อยู่ที่ max อยู่ที่ถ้าทั้งปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 105 ล้านลิตรนะคะ แต่ในส่วนของราคาขายเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 11%นะคะ ในส่วนของตัวปี 57 นะคะ ยอดขายเนี่ยคาดเพิ่มขึ้น 7%นะคะ อยู่ที่ 21,139 ภายใต้สมมติฐานก็คือราคาน้ำตาลเนี่ยก็คือ 19 เซนต์นะคะ ราคาเอทานอล 24 บาท 50 แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ย 3,400 บาทนะคะ แนวโน้ม margin ดีขึ้นนะคะ จากไฟฟ้าแล้วก็เอทานอลนะคะ น้ำตาลเนี่ยก็น่าแล้วก็จะดีจากในเรื่องของต้นทุนต่อหน่วยน้ำตาลที่ลดลงนะคะ ประมาณการกำไรสุทธิก็ 1,983 ล้าน เพิ่มขึ้น 10%นะคะ มอง แนวโน้มอุตสาหกรรมทั้งน้ำตาลและเอทานอลเนี่ยก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยปี 57 เนี่ยคาดว่าตัวราคาน้ำตาลเนี่ยแม้คาดว่าจะลดลงนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มองว่าน่าจะดีต่ออุตสาหกรรมก็คือในตัวสำนักวิจัยต่างๆเนี่ยก็มีการ คาดการณ์ปริมาณส่วนเกินน้ำตาลโลกในปี 57 เนี่ยว่าจะ เฉลี่ยเนี่ยว่าจะมีส่วนเกินอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ล้านตันนะคะ ถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสักเกือบ9ล้านตันนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางอนทก็มีขายล่วงหน้าไปของปี 57 ประมาณสัก 11%ราคาก็ 18.5 เซนต์ต่อปอนด์นะคะ ทางผู้บริหารของ KSL เองเนี่ยคาดว่าปีกลางปีหน้าเนี่ยแนวโน้มราคาน้ำตาลน่าจะปรับขึ้นนะคะ จากปัจจุบันที่อยู่ที่ประมาณสัก 17 เซนต์ต่อปอนด์นะคะ เอทานอลเนี่ย ปริมาณการต้องการใช้เนี่ยก็มีการเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ ปัจจัยก็คือราคาแก๊สนะคะที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็จะเริ่มมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็ส่งผลดีก็คือในเรื่องของจำนวนรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้ตัวเลขการใช้เนี่ยเอทานอลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเพิ่มเป็นประมาณสัก 2.7 ล้านลิตรต่อวันนะคะ จากเดิมที่เคยอาจจะอยู่ที่ประมาณสักล้าน8ล้าน9ลิตรต่อวันนะคะ ฝั่ง supply เนี่ยก็ค่อนข้างในส่วนที่ทำมาจาก molasses เนี่ยก็ค่อนข้างจำกัดนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก2ล้าน5นะคะ แม้ว่าจะสามารถนำพืชอื่นๆมาใช้นะคะ เช่นมันสำปะหลังนะคะ หรือว่าพวก แป้งก็ตามนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าต้นทุนการผลิตในส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะสูงกว่า molasses นะคะทำให้คาดว่ายังเป็นปีที่ดีของเอทานอลนะคะ จากราคาขายที่ดีนะคะ ทางต้องบอกว่าราคาน้ำตาลตลาดโลกที่ลงเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยกดดันต่อราคาหุ้น KSL ให้ปรับขึ้นได้ค่อนข้างจำกัดนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยซื้อขายบน PE อยู่เพียงประมาณสัก 11.6 เท่าในปี 56 และเหลือประมาณสัก 10.6 เท่าในปี 57 นะคะ มองแนวโน้ม ธุรกิจที่ดีทั้งไฟฟ้ากับเอทานอลก็จะช่วยลดผลกระทบกับตัวธุรกิจน้ำตาลลงนะคะ ทางฝ่ายปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะคะ ปรับราคาพื้นฐานปี 57 เป็น 15 บาท 10 ตังค์นะคะ
ต่อที่ซิงเกอร์นะครับ ประชาชาติธุรกิจนะครับรายงานคุณบุญยงตาสกุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ซิงเกอร์นะครับเผยว่ารายได้ไตรมาส 3มีแนวโน้มชะลอตัวลงมาที่ 800-900 ล้านนะครับขณะที่กำไรอ่อนลงจาก 106.6 ล้านบาทนะครับในไตรมาส 2นะครับสาเหตุมาจาก low season นะครับรวมถึงภาวะหนี้ครัวเรือนที่ปรับสูงขึ้นทั้งนี้บริษัทมี NPL ขยับขึ้นมาที่ 4.6-4.7% จาก 4.5% ก่อนหน้านะครับและมียอดคืนสินค้าเพิ่มสู่ระดับ 5% จาก 3-4% บริษัทนะครับได้เตรียมออกแคมเปญกระตุ้นยอดขายนะครับซื้อซิงเกอร์ขายซิงเกอร์ในเดือนกันยานะครับโดยให้ลูกค้าได้ขายสินค้าเดียวกับที่ใช้อยู่ และหากขายได้ตามกำหนดนะครับจะได้รับสิทธิ์ไม่ต้องชำระค่างวดของสินค้าที่ผ่อนอยู่ในเดือนนั้นนะครับหรือหากขายได้มากเกินกำหนดจะได้รับประโยชน์เป็นตัวเงิน โดยปกติแล้วนะครับไตรมาส 3เป็น low season ของรายได้นะครับเนื่องจากเป็นหน้าฝนและการเก็บเกี่ยวสินค้าเกษตรยังไม่แล้วเสร็จอย่างไรก็ตามในปีนี้คาดเจอผลกระทบจากการบริโภคที่ซบเซาด้วยนะครับหลังภาครัฐสิ้นสุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆ รวมถึงราคาสินค้าเกษตรที่อ่อนตัวลงจากปีก่อน แม้กระนั้นนะครับทางฝ่ายยังคงมุมมองเป็นบวกว่ารายได้กลุ่มสินค้าเชิงพาณิชย์ยังสามารถเติบโตได้นะครับจากคู่แข่งในตลาดที่น้อยโดยซิงเกอร์มีแผนออกสินค้าใหม่ๆนะครับได้แก่ตู้ปั๊มลมหยอดเหรียญสำหรับรถจักรยานยนต์ CCTV ตู้เติมเงินมือถือแบบซิมเดียว พวงหรีดพัดลมเป็นต้นนะครับนอกจากนี้คาดเห็นโครงการ Our Customer Are Our Sales Agent จะช่วยขยาย network จากการให้ลูกค้ามาเป็นผู้ช่วยพนักงานขายโดยคาดเห็นผลประกอบการในไตรมาส 4 กลับมาเติบโตได้ดี ด้าน NPL นะครับแม้ขยับขึ้นแต่ยังไม่น่ากังวลนะครับโดยยังอยู่ต่ำกว่าเป้าที่ 5% นอกจากนี้และสูงกว่า 4.4% ณ สิ้นเดือนมิถุนายนไม่มากนัก ทั้งนี้ทางฝ่ายมองว่าเปอร์เซ็นต์การเก็บเงินในระดับสูงที่ 92-93% และเงินที่เก็บ ส่วนเกินสูงที่ 55% นะครับจะเป็นปัจจัยช่วยลดความเสี่ยงการดำเนินธุรกิจ ทางฝ่ายประมาณกำไรไตรมาส 3 ไว้ที่ 82.54 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 42% year on year แต่ปรับลง 22.6% Q on Q โดยมีรายได้รวมอยู่ที่ 919 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 26% year on year และลดลง 14% Q on Q Net Profit Margin คาดไว้ที่ 9% นะครับเทียบกับ 9.99% ในไตรมาส 2 และ 9.85% ใน ครึ่งแรกของปี 56 นะครับ สำหรับปี 56 ยังคงประมาณการไว้อย่าง conservative ที่ 344.6 ล้านนะครับโดยกำไรครึ่งปีแรกนะครับเทียบเท่า 56.8% ของประมาณการทั้งปีแล้ว สำหรับปี 57 นะครับยังคาดรายได้ขยายตัวระดับที่ 20% นะครับขณะที่กำไรเติบโตต่อเนื่องนะครับคงคำแนะนำซื้อนะครับด้วยราคาพื้นฐานอยู่ที่ 31.90 บาทนะครับสำหรับซิงเกอร์ ต่อที่กลุ่มออโต้นะครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.นะครับเปิดเผยยอดผลิตรถยนต์เดือนสิงหานะครับทั้งสิ้น 1.93 แสนคันนะครับลดลง 10% year on year และลดลง 4% month on month นะครับ ต่ำกว่า 200,000 คันในรอบ 15 เดือนหากไม่นับเดือนเมษายนปี 56 นะครับซึ่งมีวันหยุดมาก หลังหมดส่วนกระตุ้นตลาดนะครับจากมาตรการรถยนต์คันแรก โดยช่วง 8 เดือนแรกของปี 56 นะครับผลิตรถยนต์ไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ 1.74 ล้านคันเพิ่มขึ้น 16% year on year โดย segment ที่เติบโตโดดเด่นนะครับคือรถยนต์นั่งจำนวน 0.76 ล้านคันนะครับหรือ 44% ของยอดการผลิตทั้งหมดเพิ่มขึ้น 16% year on year นะครับในขณะที่ segment หลักของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศอย่างรถกระบะขนาด 1 ตันปริมาณการผลิตยังคงทรงตัวนะครับอยู่ที่ 930,000 คันหรือ 54% ของยอดการผลิตทั้งหมดเพิ่มขึ้น 1% year on year ด้านเป้าการผลิตทั้งปีนะครับสอท.ยังเป้าไว้ที่ 2.55 ล้านคันเพิ่มขึ้น 3% year on year สำหรับปริมาณการผลิตรถยนต์ในช่วง 2 เดือนแรกของไตรมาส 3 นะครับอยู่ที่ 1.97 แสนคันต่อเดือนนะครับลดลงเทียบกับ ค่าเฉลี่ยในไตรมาส 2 ที่ 2.06 แสนคันต่อเดือน ด้วยหมดส่วนกระตุ้นนะครับจากมาตรการรถยนต์คันแรกนะครับประกอบกับตลาดส่งออกยังไม่สามารถชดเชยได้ทั้งหมดนะครับจากเดิมในปี ปกติที่ไตรมาส 3 การผลิตรถยนต์จะสูงขึ้นนะครับเนื่องจากปริมาณวันทำงานที่มากและการผลิตเพื่อรองรับคำสั่งซื้อในช่วงปลายปีที่จะมีการจัดงาน Motor Expo ช่วงเดือนธันวาคม และแนวโน้มการผลิตรถยนต์ที่ต่ำลงนะครับจะกดดัน ให้ผลประกอบการของกลุ่มยานยนต์ในไตรมาส 3 อ่อนตัวลง แม้ว่าการผลิตในช่วงที่เหลือของปีนะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ 2.03 แสนคันต่อเดือนเท่านั้นนะครับตามเป้าการผลิตทั้งปีที่สอท.ตั้งเป้าที่ 2.55 ล้านคันเทียบกับค่าเฉลี่ยต่อเดือนในช่วง 8 เดือนแรก ของปีที่ 2.16 แสนคันต่อเดือน แต่เชื่อว่าในช่วงที่เหลือของปีนะครับปริมาณการผลิตเพื่อส่งออกมากขึ้นนะครับจะมาอยู่ที่ 110,000 คันต่อเดือนนะครับ เทียบกับ 90,000 คันต่อเดือนในช่วง 8 เดือนแรกของปีที่ผลิต เพื่อส่งออกไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ 720,000 คัน เพื่อให้ได้ตรงกับที่ทางสท.คาดการผลิตรถยนต์เพื่อส่งออกทั้งปีที่ 1.15 ล้านคัน โดยผู้ส่งออกรถยนต์รายหลัก 3 รายแรกนะครับ อุตสาหกรรมไทยนะครับ ได้แก่ Toyota Mitsubishi และ AAT นะครับ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำลงทุนน้อยกว่าปกตินะครับสำหรับกลุ่มยานยนต์ด้วยแนวโน้มการผลิตรถยนต์ที่ยังอ่อนตัวลง แต่มี top pick คือ Z นะครับ ราคาพื้นฐานที่ 20.50 บาท เนื่องจากมีลูกค้ารายหลักได้แก่ค่าย Toyota และ Mitsubishi ยังถือเป็นผู้ส่งออกรายหลักของอุตสาหกรรมยานยนต์ มาต่อที่ข่าวของ AJP นะครับ AJP แจ้งพลเอกสุรพันธ์พุ่มแก้วนะครับ ประธานกรรมการบริษัทและกรรมการแจ้งลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการและบริษัท นะครับ เนื่องจากมีภารกิจอื่นนะครับ มีผลตั้งแต่ 18 กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ทางฝ่ายคาดกำไรไตรมาส 3 นะครับ เพิ่มขึ้นที่ 67.7% year on year และ 30.5% Q on Q ที่ 8.89 ล้านนะครับ โดยได้รับประโยชน์จากการทำสัญญาให้สิทธิ์ร่วมผลิตรายการกับ MVTV อีก 8 ช่องสถานีใหม่ แต่ในโครงการลงทุนใหม่เพื่อกระจายรายได้ธุรกิจนะครับ บริษัทยังไม่มีแผนงานที่ชัดเจนแน่นอน 18 กันยาปี 56 นะคะ ราคาตลาดปรับตัวมากกว่าที่ได้ประเมินไว้ 126% นะครับ ทางนั้นทางฝ่ายได้นำขายนะครับ โดยราคาพื้นฐานปี 57 อยู่ที่ 3 บาท 60 สตางค์ ต่อที่เบนะครับ ประกาศเพิ่มทุน 1,500 ล้านหุ้นนะครับ ราคาหุ้นละ 39 บาทนะครับ ให้กับธนาคารแห่งโตเกียวมิตซูบิชิ UFJ นะครับ หรือ BTMU นะครับ เพื่อแลกกับสินทรัพย์ที่จะได้มาจากการควบรวมระหว่างเบกับ BTMU นะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่ BTMU แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ การเพิ่มทุนครั้งนี้นะครับ ไม่กระทบกับการทำ Tender Offer หุ้นทั้งหมดของเบนะครับ ที่ราคา 39 บาท โดยจะเริ่มทำ Tender Offer ได้ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ การเพิ่มทุนครั้งนี้นะครับ จะทำให้เกิด dilution effect ประมาณ 20% นะครับสำหรับคนที่มีหุ้นเบอยู่นะครับ แนะนำถือเพื่อไปขาย Tender Offer นะครับ แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีหุ้นเบเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับ ราคา Tender Offer แทบไม่มีเหลือเมื่อหักค่าคอมมิชชั่นซื้อขายนะครับ แทบไม่มี upside gain เหลือแล้วนะครับ แนะนำ ไม่เข้าไปลงทุนนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีหุ้นเบอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ